เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมต้นนะครับ อยู่ในเกม Simcity นะครับ เป็น ดี แอล ซี City of the Tomorrow นะครับผม ก็ เออ part นี้นะครับ เราจะมาคุยกันว่าเราจะมาทำในส่วนของอ่า Skybridge นะครับผม ซึ่งผม research ไว้ตั้งไว้แล้ว ฮะผม research ไว้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Skybridge เนาะ อ่า อ่า เดี๋ยวนะอ่า เจ้าตัวไหนอะตัวนี้นะครับ เป็นนี่นะครับ Research Complete นะครับ ในส่วนของ Skybridge เนาะ แล้วก็ผมได้อัปเกรดในส่วนของนี่นะครับ เป็น Omega Co นะครับ อ่า อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ผมจะมาดูว่าผมจะสร้างเป็นในส่วนของอะไรต่อ ผมจะสร้างเป็นตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของ Global Market นะครับ อ่า ซึ่งมันจะสามารถส่งของได้ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะ ไม่ต้องแบบ มันจะเป็นการขนส่งแบบอากาศยานนะครับ ไม่ต้องแบบใช้รอรถติดรถ รถตรงรถติดอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้ในส่วนของนะครับ อ่า Commerce นะครับ อ่า Division นะ ซึ่ง Commerce Division ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถสร้างได้แล้วนะ ผมได้อัปเกรดไปแล้ว นี่นะครับ Commerce Division นะ ผมก็มาวางเลย ปึ๊บ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอสร้างโซนอุตสาหกรรมตรงนี้นิดนึง โอเค ซึ่งสร้างได้แล้วนะ ผมก็จะมาทำการอัปเกรดกันเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ อ่า เมืองแห่งอุตสาหกรรมนะครับ นี่นะครับ ทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ดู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  เป็นอากาศยานนะครับ ของโอเมกาโคนะครับ นี่นะครับ มันทำการทำงานแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอ เรื่องแบบช้าๆหน่อย อ่า จะดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า น่าจะรอสักแป๊บหนึ่งนะรอมันส่งยานนะครับ อืม ไหนเอ่ย เอา เงียบกริบเลยแฮะ อ่า หรือถ้ามันส่งเดี๋ยวผมค่อยมาดูแล้วกันนะ มันจะแบบคล้ายๆแบบการส่ง อ่า พวกยานอากาศยานนะครับ มาแล้วก็ไปยังร้านค้าต่างๆเนาะ โอเค ซึ่งหลังนี้ผมสร้างแล้ว มีตรงไหนอีก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็สร้างไปนะครับ โอ้ อันละสองหมื่นเลยนะ อ๋อ ไม่แพงนะครับ ตังค์เรามีสี่ล้านนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็วางไปเลย โอเค มีไหมหมดแล้วได้ปะเออ หมดแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ตังเราบวก สองหมื่นสี่พัน นะครับ นี่ขนาดจะตันแล้วนะเนี่ย ก็มาดู part นี้หน่อยว่านะ part นี้เราจะมาสร้างในส่วนของ Sky Bridge นะครับ ซึ่งมันอยู่ในหมวดของนี่นะครับ Service นะครับ แล้วก็เป็นนี่นะครับ Sky Bridge Station นะครับผม ก็สร้างไปเลย ผมจะสร้างทุกหลังเลยนะ ผมจะเชื่อมต่อกันทุกหลังเลย อ่า Service นะครับ Sky Bridge Station หลังนี้ก็เหมือนกันนะครับ สร้างมันเลย แต่ Sky Bridge นะครับ ต้องใช้ในส่วนของ Control Net ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่อัปเกรด Control Net กัน อ่า Sky Bridge นี่นี่นี่เออ ว่าแต่นี่มันสร้าง Nuclear Factor ได้นะ Park เหรอ อ่า เดี๋ยวผมขอลบไปสักหนึ่งชั้น ปึ๊บ โอเค เพื่อที่จะสร้างในส่วนของ อ่า Nuclear Factor นะครับ สักหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ค่อยสร้าง Sky Bridge นะ ตรงนี้กำลังรอก่อสร้างนะครับ มาดูในส่วนของ Control Net เนาะ Control Net ตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการ อ่ะ ได้ตรงนี้ครับ เราสามารถอัปเกรดได้นะ เพราะว่าแบบถึงเงื่อนไขของมันแล้วก็อัปเกรดได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมได้มาแอบสร้างตรงนี้หนึ่งอันนะ โอเค ก็วางไป อัปเกรดพวกนี้ทำให้นี่นะครับ boost ดูนะ boost boost ในส่วนของ Control Net นะ อันละประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นสองอันละห้า สองอันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรามีอยู่สามหลังก็ โอ้โห เหลือใช้แบบกระหน่ำนะครับ เหลือใช้แบบเยอะมาก อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ในส่วนของ Omega Factory นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ Skybridge นะ หลังนี้เสร็จแล้วนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ Skybridge แล้วก็ตัวนี้นะ เป็น เดี๋ยวเราขอดูไฟฟ้าหน่อย อู้ ไฟฟ้าเราพอไหมเนี่ย โอเค พอนะครับ สร้างเสร็จพอดี ก็มาสร้างในส่วนของ Skybridge Station กันเลย อ่า Town Hall หรืออัปเกรดนะครับ ไปดูหน่อย มีอะไรบ้าง โอ้ มีเราสร้างอีกแล้วนะครับ เป็นโรงผักออร์แกนิก โอเค โอ้ มีคนประท้วงด้วยเหรอ เขาประท้วงกันทำไมเนี่ย อื้อหือ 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 นี่ ประท้วงกันรัวๆนะครับผม ก็มาในส่วนของนี่นะครับ เอ๊ะ ทำไมเนี่ย อ๋อ Trading Port เหรอ เป็น โอ้ เป็น Trading แบบขนาดใหญ่เนาะ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่าเราไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะ เราตันแล้ว เห็นไหม อืม แล้วก็มานี่เลยครับ เป็นในส่วนของ Mega Tower นะครับ เอ้ย เดี๋ยว Control Net เหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ แบบน่าจะแบบจูนกันไม่ทันนะ โอเค นี่นะครับ จะเป็นในส่วนของการปลดล็อกในส่วนของ Sky Bridge นะครับผม ซึ่งเราจะเป็นการแบบสีเขียวๆนะครับ คือว่าสามารถเชื่อมต่อกันได้นะ เออ ผมจะมาสร้างอันนี้ก่อนนะ เป็นนี่อย่างนี้นะครับนะมันก็จะเป็นสะพานอวกาศอย่างนี้ เออ สะพานลอยฟ้าอย่างนี้นี่เอง ก็อันนี้นะ ผมจะมาสร้างเป็นต่อยังไงดีท่านผู้ชม อ่า อันนี้ไหม จะได้แบบเวียนๆกัน อ่า นะครับ แล้วก็ มาสร้างในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วผมจะมาเวียนอย่างนี้นะ เอ้ย หรือว่าตรงนี้ดิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูแบบแปลนนิดนึง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องเชื่อมกันอยู่แล้ว โอเค ตรงนี้กับตรงนี้ล่ะ อ่ะ แล้วตรงนี้มันจะเชื่อมไม่ได้ดิท่านผู้ชม เออ ผมขออย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้นะครับ กับเชื่อมอย่างนี้ โอเค แล้วก็อย่างนี้ล่ะ แบบนี้ เชื่อมกับตรงนี้นะ เอ เอ ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ อย่างนี้ต้องเชื่อมอย่างนี้ถูกแล้ว อันนี้แล้วแต่เราจะออกแบบเลยนะ อืม ผมขออย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค น่าจะหมดทุกทางเลยนะครับ ในส่วนของสกายบิด เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มีทางนี้อีกทางหนึ่ง นี่ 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 ปึ๊บ โอเคนะครับผม ท่านผู้ชมดู โอ้โห สวยมากนะ เดี๋ยว เดี๋ยว หามุมก่อน หามุมก่อน เมืองมันใหญ่ไปนะครับ อ่า นี่นะครับ ในส่วนของสกายบริดจ์นะครับผม ดูดู อ่า นี่นะครับ เป็นสะพานลอยฟ้านะครับ อืม สวยอยู่นะ เออ อ่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ผมก็ อ่ะ แล้วก็เราก็มาทำการปิดหมวกมันเลยนะครับ หรือว่าสร้างชั้นสุดท้ายของ Mega Tower กันนะครับ เออ ตรงนี้ต้องรอ อ่า Universal นะ ซึ่งเราไม่มีนะครับ เราจะเอาเป็น นี่นะครับ Biodome Park นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะเอาเป็น นี่นะครับ โฮโลแกรมนะ เป็นโฮโลแกรมนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น park ละกันนะครับ park โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเอาเป็น อู้ นี่มี มีในส่วนของ อ่า Gen I ด้วยนะครับ Gen I Solar Power นะครับคน ก็จะเป็นโดมที่จะสร้างโซลาร์เซลล์นะครับ สร้างในส่วนของพลังงานไฟฟ้าให้เราใช้กันนะ ก็เอาไปเลยนะครับ ไม่มีผลเสียอะไรกับเราอยู่แล้ว เราชอบอยู่เลยนะพลังงานฟรีๆเนี่ย อืมเดี๋ยวมาดูไฟฟ้านะครับ แบบเหลือใช้กันแบบเยอะมากนะ โอเค เมืองเราก็น่าจะ work เลยนะ เมืองนี้แหละ ผมน่าจะต้องแบบเริ่มทำการเสาะเสาะหาเมือง ที่จะใช้ ในการสร้างเมือง อ่า แห่งการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ดับไฟ ดับไฟ อ่ะ เราสร้างนะครับ เราจะปิดซีรีส์กัน อืม research ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ สมมติว่าเราแบบ สมมติว่าเราไปเล่นเมืองใหม่นะ แต่อยู่ใน map นี้นะครับ คือแบบยังไงเอ่ย คืออย่างงี้ อ่า สมมติว่าแบบเราไปเล่นเมืองใกล้เคียงอย่างเงี้ย แต่อยู่ใน map นี้นะ โอ้นี่สามารถเล่นได้หมดเลยนะ เออ เราก็ไม่ต้องแบบ research พวกนี้ใหม่นะครับ แบบ research สิ่งที่เรา research ไว้แล้วนะ เราอาจจะแบบสร้างเมืองไว้เมืองนึงไว้สำหรับ research อย่างเดียวเลยก็ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตกใจท่านผู้ชม โรงงานระเบิด โอ้โห อะไรเนี่ย ทิ้งไป ตรงนี้เมืองร้างเหรอ โอ้ขาดในส่วนของโอเมกาโคนะ ตรงนี้มีบ้านร้างอยู่หนึ่งหลัง หลังไหน หลังนี้ใช่ปะ อืม มาดู มาดู สร้างเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของนี่ครับ Dome Park Biodome Park นะครับ อ่า เป็นการบวกในส่วนของ Happiness นะครับ หรือว่าความสุขของเรานั่นเอง แบบสุดยอดจริงๆนะครับแล้วนี่จะเป็นในส่วนของโฮโลแกรมนะครับแบบ อืม คล้ายๆแบบเชิงท่องเที่ยวนะ เออ ดูดูดู โฮโลแกรมนะครับผม ตรงนี้จะเป็น biodome นะ บวกในส่วนของความสุขให้แก่ประชาชนนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของ อ่า โซลาร์เซลล์นะครับ อืม เดี๋ยวดูไฟฟ้ากัน ไฟฟ้าเราน่าจะ โอ้โห เจ็ดร้อยเมกะวัตต์ ท่านผู้ชม เจ็ดร้อย แปดร้อย เมกะวัตต์เลยนะ ไม่เหลือนะครับ แบบเหลือๆกันเลยไฟฟ้าเนี่ย อื้อหือ ดูดิ ห้า mega tower นะครับ แหม สุดยอดจริงๆ อ่า น้ำนะครับ อ่า สมาต่อไปก็คือน้ำแหละ น้ำตรงนี้น่าจะหมดหรือเปล่า ขอเช็คหน่อย เฮ้หมดนะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอทำการรื้อทิ้งตรงนี้ไปนะครับ มาสร้างแหล่งน้ำใหม่นะครับ ผมจะมาสร้างตรงนี้แล้วกัน เออ สร้างแหล่งดูดน้ำใหม่นะครับ ไม่เป็นไร สร้างไปเลยนะครับ เพื่อเมืองของเรานะ โอเค สร้างแหล่งน้ำใหม่แล้วนะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาสร้างในส่วนของช้อปปิ้งหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะ น่าจะเป็นโซนช้อปปิ้งนะ อ๋อ เป็นโซนบ้านเรือนนะครับ โอเค น้ำเดี๋ยวเราเปิดแป๊บนึง โอเค มาแล้ว น้ำจ้า อูพอนะครับ สี่ร้อย อื้อหือ เออ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรขาดทุนเลยนะ โอ้ ในส่วนของ Mega Tower ล่ะ เสมอต้นเสมอปลายเลยนะ อืม Factory เราก็โอเคแล้วนะครับ อืม ยังมีอะไรอีกเนี่ยที่เราต้องทำ อืม น่าจะหมดแล้วนะ ในส่วนของทางรถไฟล่ะ จะเอาปะท่านผู้ชม แต่ว่าเราน่าจะไม่ได้ ไม่ต้องน่าจะได้ใช้นะ ทางรถไฟที่ผมว่า มีในส่วนของเรือด้วยนะ แล้วก็ bus station อืม ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ในส่วนของคอนโดเน็ตเราก็เหลือๆเลยนะ แล้วก็ทีนี้ก็รอ research ปลดล็อกนะครับ อันนี้ผมจะมาเล่นหลังไมค์แล้วนะ เพราะว่าซีรีส์นี้ก็น่าจะปิดตัวลงไปเท่านี้นะ โอเค เราก็ใช้เวลาเล่นประมาณเจ็ด part เลยนะ โอ้โห นานเหมือนกันนะ part ละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เออ มีการ research หลังไมค์นิดหน่อยนะ ไม่เยอะ ตรงนี้ในส่วนของบ่อน้ำทิ้งเราก็โอเคแล้วนะครับ อืม แร่เราก็เริ่มจะหมดลงเต็มทีนะ เดี๋ยวมันดูเช็คในส่วนน้ำมันหน่อย น้ำมันตรงนี้เริ่มหมดแล้วเห็นปะ แรกๆนี่แบบโอ้โหดำเมี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้ว อ่ะ แร่ตรงนี้ก็เริ่มที่จะร่อยหรอลงทุกทีนะครับ ถ่านหินเรามีตรงนี้นะ เออ ถ่านหินเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่ขุดนะครับ อ่า น่าจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวพาชมเมืองกันอีกสักรอบนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ อ่า คนกระเป๋าตังเบานะครับ แล้วก็คนกระเป๋าตังปานกลาง แล้วก็คนกระเป๋าตังหนักนะ โอ้จะเป็นโซนสีน้ำเงินเลยนะ นี่ดูจาก อ่า เอ่อ ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวจะเป็นโลนะครับ สีอ่อนๆนะเป็นมีเดียมนะครับ สีเข้มจะเป็นไฮนะครับผม อืม อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ สีแดงจะเป็น negative นะครับ คือแบบผลลบนะ เออ แบบ negative ก็คือด้านลบนะครับ ก็ พวกโรงงานพวกนี้นะ พวกสิ่งก่อสร้างโรงงานพวกนี้ที่แบบสร้างการรบกวนให้แก่การเป็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นส่งผลลบหมดเลยนะ แล้วก็สีเขียวก็คือ positive นะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบ ผลบวกนะครับ เออ เป็นผลบวกนะ เออ นี่จะเป็นบ้านเรือนนะครับ ร้านค้า โรงงาน แล้วก็ในส่วนของ tech นะครับผม เป็นการศึกษานะ การศึกษานี่ก็คือ อ่า สิ่งที่มีสีเขียวก็คือแบบ ผู้ที่มีการศึกษาสูงนะ เข้าไปทำงานนะครับผม นี่เป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าก็เรือๆนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ อุ้ย น้ำสี สีน้ำตาลนี่ก็คือ น้ำเสียนะครับ โรงงานนะครับ แน่นอนครับ ก็ผลกระทบก็คือน้ำเสียอยู่แล้ว บริเวณโดยรอบนะ นี่จะเป็นบ่อน้ำมันน้ำทิ้งนะครับ ขยะเนาะ มาดูขยะกันว่าบริเวณไหนผลิตเยอะนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นในส่วนของเมกะทาวเวอร์นะครับ แล้วก็ไฟนะ โอ้โห ไฟนี่คือแดง แดงหมดเลยนะ ก็คือโอกาสที่จะเกิดไฟไหม้นะ เมเด็กก็คือ นี่นะครับ ในส่วนของ heat map นะครับ ก็คือ การเจ็บป่วยนะ ส่วนมากจะเป็นโรงงานนะ เพราะว่าเป็นมลพิษนะ ก็มีการเจ็บป่วยตามมา แล้วก็ในส่วนของ crime map นะครับ การ การก่อในส่วนของโจรกรรมนะครับ หรือว่าการ ปล้นนะครับ ชิงทรัพย์ อ่ะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนตรงนี้นะ เยอะนะ โอ้โห อยู่ติดสถานีตำรวจยังมีเยอะอีกเลย การศึกษานะครับ การศึกษานี่แบบดีมาก มีการศึกษาทุกเกือบทุกหลังนะ เออ นี่จะเป็นในส่วนของ คล้ายๆแบบกัมมันตรังสีนะ เออ กัมมันตรังสีนะครับ ปล่อยพวกเนี่ยครับ ควันนะครับ เออ ก็จะเป็นในส่วนโซนโรงงานนะครับ ส่วนใหญ่ นี่นะครับ ในส่วนของ พวกปล่อย ควันเสียนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ โรงงานเลยนะครับ อืม นี่น้ำเสียเนาะ นี่ทิศทางลมนะครับ นี่ก็เป็น อ่า ในส่วนของ สาร อ่า กัมมันตรังสีหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันมีล่ะ เอ้ย งงเลยฮะ ตรงนี้มีนะ มีเฉยนะตรงนี้ เกิดจากอะไรเนี่ย อ๋อ ผมว่าทำไมตรงนี้ถึงมันสร้างที่อยู่ไม่ได้เลยนะ น่าจะแบบ กัมมันตรังสีเยอะนะครับ ส่วนนี้จะเป็น อ่า พวกการขนส่งเลยนะครับ ส่วนนี้ อ่า นี่จะเป็นในส่วนของ streetcar นะครับ โอเค streetcar นะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ train map นะ train ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นรถไฟ boat เราไม่มีนะ แล้วก็ในส่วนของ รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าแล้วก็โอเคเลยนะ ก็มีคนขึ้นนะครับ ประมาณ อืม มี คนมีการวิ่งนะ ประมาณ โอ้ เจ็ดพัน เออ แปด เออ แปด ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ รอบต่อวันนะ โอ้ เยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซน อ่า การดูทรัพยากรต่างๆนะครับ อืม อ่าในการแลกเปลี่ยนสินค้านะตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอ่าในส่วนของ Mega Tower นะครับ Income นะครับ พวก Income นะ Income ก็คือแบบบวกเงินนะครับ ในแต่ละชั่วโมงนะครับนี่ Income ก็คือฝั่งนี้นะ Income ฝั่งสีเขียวนะ อ่า Income ก็คือแบบเงินที่เข้ามานะ แล้วก็ตรงนี้ส่วนของ Control Net อืม Control Net นี่ก็เรือๆนะครับ ส่วนมากก็ใช้ในส่วนของ Sky Bridge นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนิวเคลียร์นะครับ Nuclear Factor นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่นะครับ อ่าบำบัดการบำบัดน้ำเสียนะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของโอเมกาโคนะครับ อืม ดู สีน้ำตาลก็คือใช้สินค้าในส่วนของโอเมกาโคกันนะ อืม ส่งกันแบบยับยับนะครับ อ่า อีกอันหนึ่งครับก็คือเป็นโดรนนะครับ โดรน map อ่า โดรน map แล้วก็ในส่วนของ อ่า ตัวนี้แหละ โอเค ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ก็สำหรับ part ที่เจ็ดนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ปิดซีรีส์ อ่า เมืองแห่งอุตสาหกรรมนะครับ อ่า ผมขอประกาศปิดซีรีส์ในส่วนของเมืองอุตสาหกรรมไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในส่วนของเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณที่รับตามรับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ